ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่นะครับ Channel ของคนสายทรัพยากรบุคคลที่ประสบการณ์โชคโชคเลือดโชคชน <laughs> บาดแผลเต็มหลังนะครับ เน้นผลลัพธ์นะครับ ตลอดชีวิตที่ผมทำงานมาเนี่ยผมคิดว่าการเน้นผลลัพธ์น่าจะดีที่สุดแหละ เพราะทฤษฎีสวยหรูเยอะมากเลยนะจับต้องไม่ได้กินก็ไม่อร่อยด้วยนะครับ แต่ก็คนหลงใหลในทฤษฎีก็เยอะเหลือเกินนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะในมุมมองอันนี้ผมได้จากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ การปฏิบัติอย่างเป็นธรรมต่อลูกจ้างนะครับ ในรายละเอียดที่ว่าหัวข้อละเอียดที่แบบนายจ้างที่เป็นธรรมแบบเป็นดุจดังต้นไม้ที่มีร่มเงาลูกจ้างมองเห็นยิ่งอยากพักพิงนะครับ มาแบ่งปันในมุมมองของผมนะครับ ที่ได้ไปเจอในโซเชียลเน็ตเวิร์กช่วงนี้มาเนาะ เรามาดูกันนะครับ ก่อนจะรับชมรับฟังนะครับ ขอกำลังใจเป็นหนึ่ง Subscribe นะครับ และการกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่อาจให้บางมุมบางด้านที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในองค์กรของท่านนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ การปฏิบัติอย่างเป็นธรรมต่อลูกจ้างเนาะมีพบกระทู้ที่น่าแปลกใจในโซเชียลคอมมูนิตี้ช่วงนี้นะครับ ที่ผมได้ไปเจอมานะครับ การเก็บเงินค่าประกันจากการทำงานนะกฏหมายแรงงานก็พูดไว้ชัดเจนนะว่าเก็บอย่างไรนะครับ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยดูเหมือนจะเก็บเก็บท่วนทั่วเลยนะครับ ไม่สนใจตำแหน่งไม่สนใจอะไรเลยนะครับ เก็บได้ไม่ได้นี่นายจ้างไม่รู้เอาความมั่นใจจากไหนมาเก็บนะครับ อะไรล่ะ ระเบียบที่ต้องให้ลาออกก่อนล่วงหน้า สามสิบ วัน นะครับ โอเค ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่เป็นตำแหน่งสำคัญที่ท่านทุ่มเทจ้างจ่ายสูงเนี้ย แต่เท่าที่เห็นเท่าที่ได้ยินนี่เหมือนจะแบบพนักงานธรรมดาก็ต้อง สามสิบ วันนะครับ มันมันใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ฮะนายจ้างทั้งหลายนะครับ การเลิกจ้างด้วยเหตุแปลกประหลาดนะครับ อันนี้เจอเลยนะครับ มีกระทู้หนึ่งนะครับ มี message มา inbox มานะครับ บอกป่วย ป่วยสองวันติดกันเลิกจ้างเลยนะครับ ขู่ด้วย ว่า ไม่จ่ายค่าชดเชยหรอก ไม่มีทางจ่ายหรอก โอ้โห อย่างนั้นเลยนะครับ อืม นะ นะ เออ มีแล้วมีอะไรนะ ที่ผมเห็นมา มีไปโพสต์รับสมัครงานให้คนอื่นโพสต์ให้ เพื่อนโพสต์ให้เนาะ เขาช่วยประกาศต่อให้ บอกว่าทำผิดหน้าที่จะเลิกจ้าง โอ้โห หนักหนาเนาะ หนักหนา นายจ้างยุคนี้หนักหนาเหลือเกินนะครับ ทำไมล่ะมันอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับนายจ้างทั้งหลายนะครับ ท่านก็เปรียบเสมือนต้นไม้อะครับ ต้นไม้ในป่าเป็นต้นใหญ่ ที่ ชูกิ่งก้านสาขาพร้อมจะให้แบบลูกจ้างที่อยากจะทำงานกับท่านเข้ามาพักพิงนะครับ ไม่รู้ท่านมองตัวเองเป็นอะไรเนาะ <laughs> หรือมองเป็นอะไรก็ไม่ใช่แบบนี้ก็ไม่รู้นะฮะ อืมแต่แต่จะมองยังไงก็แล้วแต่ครับมันสิ่งที่เป็นบทบาทของนายจ้างหรือองค์กรที่ดีควรทำก็ต้องทำนะครับ มันมันมันไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วเนาะมันเป็นยุคแห่งการแข่งขัน ทางด้านแรงงานแข่งขันกันด้านประสิทธิภาพองค์กร แข่งขันกันด้านจริยธรรมองค์กรด้วยอ องค์กรที่แบบ ไม่มีศักยภาพพอที่จะแข่งขันเรื่องพวกนี้เลยเนี่ย ก็เรือหายในไม่ช้าแหละครับมันคงจะเรือหายในไม่ช้าจริงๆอันนี้ผมพูดจริงไม่ได้สาปแช่งนะเนี่ยมันมันมันอยู่ไม่ได้หรอกครับในยุคสมัยใหม่ที่ตัวตนของอัตลักษณ์ของคน ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาเรียกร้องลุกให้มานำเสนอความคิดเห็น มันไม่เหมือนยุคสมัยแบบ โบราณกาลนะครับที่นายจ้างเป็น เป็นผู้ดำมีอำนาจสะกิดนิดนึงสาดสายตานิดนึงทุกคนต้องเงียบหยุดอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่นะครับมันเป็นยุคสมัยที่ต้องการการมีส่วนร่วมทั้งทางฝั่งนายจ้างและลูกจ้าง ผลักดันร่วมกันเพื่อให้องค์กรมันมันไปได้ข้างหน้า นะครับแต่ก็ไม่รู้เนาะไม่รู้ว่ายังมีองค์กรไดโนเสาร์เต่าล้านปียังเหลืออยู่ในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเห็นในกระทู้ก็น่าจะเยอะมาก <laughs> น่าจะเยอะมากเนาะเออ นะครับ หากองค์กรปรารถนาที่จะเป็นสถานที่ดึงดูดคนให้มาอยู่รวมกันได้ผูกพันได้ฝ่าฟันไปด้วยกันได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ในภาวะการแข่งขันแบบนี้นะครับ คิดคิดอยู่หรือเปล่าครับว่าอยากเป็นอย่างนั้นหรือไม่คิดเอาไม่คิดกันแล้วแต่นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ องค์กรจะต้องมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งทรงพลังและสร้างความรู้สึกให้ความปลอดภัยแก่คนได้ มัน มันไม่แปลกหรอกครับถ้าองค์กรท่านมันมันไม่ได้สร้าง feeling ที่แบบว่ามัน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 เป็น safe zone ให้ลูกจ้างเขาอยู่ได้เขาจะมาแล้วปั๊บแล้วเขาก็จากไปอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ไม่แปลกนะฮะไม่ต้องตกใจไม่ต้อง ตื่นเต้นโวยวายวิดไว้กระตู้วูนะครับเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติ มีแต่องค์กรสิ้นคิดเท่านั้นแหละครับที่จะคิดแต่วิธีบั่นทอนจิตใจของคนในองค์กรด้วยกฎระเบียบไร้สาระ จริงๆนะครับองค์กรที่สิ้นคิดแน่ๆมันพร้อมจะแบบ สาบสิ้นสูญสลายในช่วงอายุนี้แล้วเงี้ยเพราะมันมันไม่ใช่ครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆผมขอเตือนเลยนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆองค์กรต้องการการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นจากพนักงาน นะครับองค์กรไม่สามารถดันได้ ดันดันด้วยฝั่งแบบนายจ้างนั่งอยู่บนแท่นคนเดียวกุมทุกอย่าง มัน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 ไม่ใช่นะครับยุคสมัยนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่จริงๆนะครับ เนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำผมปรับขึ้นมาผมอันนี้ผมพูดตรงนะไม่ได้ว่านะเขาปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมา มันมี way อะไรที่ support นายจ้าง ให้สบายขึ้นบ้างไหม จากฝั่งภาครัฐ ผมว่ามันมีน้อยมากเลยครับจนถึงขั้นไม่มีนะ คือ ผมกำลังสื่อถึงอะไรสื่อกันแล้วว่าองค์กรต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองเพื่อจะสามารถเคลื่อนไปข้างหน้า แค่ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยด้วยตัวเองเพื่อจะเอาตัวรอดก็หนักแล้ว ท่านจะบั่นทอนกำลังใจคนที่อยู่ในองค์กรลูกจ้างของท่านด้วยกฎระเบียบงี่เง่าเพื่ออะไร มันมันไม่มีประโยชน์ฮะ ยกเว้นท่านไม่ได้แคร์ลูกจ้าง จริงเหรอ องค์กรท่านจ่ายสวัสดิการดีขนาดนั้นแหละฮะก็ถ้าดีจนดึงดูดคนที่อยู่ได้ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะ องค์กรส่วนใหญ่มันไม่น่าใช่แบบนั้นแหละ ไม่น่าใช่เลยนะครับ โพรงไม้ที่ว่างเปล่าอยู่ในป่าที่มันถูกตัดแล้วมันไร้ชีวิตแล้วมันโตต่อไปไม่ได้แล้วครับ มันมีแต่เปลือกอะครับ มันมีแต่เปลือก มันไร้ชีวิต มันไม่มีอนาคต แล้วมันก็ไม่ปลอดภัย เหมือนองค์กรของท่าน ท่านองค์กรของท่านเป็นอย่างนี้อยู่ไหม มันเหลือแต่เปลือก ไม่มีซึ่งชีวิต ไม่มีอนาคตแล้ว มัน มันไม่ได้คิดจะต่อสู้เพื่ออนาคตแล้ว แล้วมันไม่ปลอดภัย ถามว่ามันน่าเป็นที่พักพิงให้หลบฝนสักหน่อยไหมอ้าวมันก็ได้พอได้อยู่นะ แต่ถามว่าใครเขาจะเอาชีวิตทั้งชีวิตมาทุ่มเททิ้งไว้กับท่านที่นี่ ในเมื่อท่านมีอยู่แค่นี้ แล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องต้องคิดนะครับ องค์กรยุคสมัยนี้ต้องคิดแล้วองค์กร องค์กรใหญ่ๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกองค์กรขนาดเล็กขนาดกลางหรือองค์กรที่เพิ่งตั้งมันต้องคิดนะ ต้องทบทวนนะครับ กลยุทธ์ในการดึงดูดคนที่ง่ายที่สุดนะครับ ใช้ทุนน้อยที่สุดคือการสำแดงตนให้คนให้ให้คนได้เห็นว่าองค์กรของท่าน เป็นองค์กรที่ปฏิบัติอย่างเป็นธรรมกับลูกจ้าง ไร้ซึ่งการเอารัดเอาเปรียบ และกดขี่ข่มเหง ซึ่งเป็นความปรารถนาจากเจ้าของและผู้บริหารอย่างแท้จริง ง่ายมากเลยครับ ในการที่ดึงดูดคนมาทำงาน มันง่ายมากเลย ต้องถามต้องลงทุนอะไรไหมฮะ ไม่ต้องนะ เอาความจริงใจเข้าซื้อใจคน เอาความจริงใจเข้าซื้อใจคนแล้วก็ทำตามนั้น มันเป็นการลงทุนที่น้อยมากเลย แต่ผมเชื่อนะ หลายองค์กรไม่ได้ทำเนาะ เอ่อ จากกระทู้ที่เห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กผมเห็นว่ารู้สึกองค์กรที่ไอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่ทำก็ ก็ ก็น่าจะเยอะอยู่นะ เออ เออ แต่ก็ถ้าเลือกแล้วนี่ อ่า ถ้าเลือกแล้วผมก็ว่าอะไรไม่ได้นะ ผมแค่แบ่งปันในมุมมองมองของผม แนะนำในสถานการณ์ปัจจุบันที่มันกำลังขับเคลื่อนไปเป็นพลวัตที่ขับเคลื่อนไปว่าองค์กรไหนจะอยู่รอดในอนาคตข้างหน้า แต่แล้วแต่ผมไม่ใช่เจ้าชีวิตของแต่ละองค์กรนะจะไปบังคับให้ท่านเปลี่ยนไม่ได้ ก็แค่แบ่งปันให้รู้นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์ท่านก็เอาไปปรับซะหน่อยแล้วกันนะ นะครับ เนาะก็สงสารทางฝั่งลูกจ้างครับ มันจะหาองค์กรที่เขาอยู่ได้อย่างสบายใจในยุคสมัยนี้มันจะมีสักเท่าไหร่เชียว เนาะ มันก็นะครับ ก็ ก็ถือ ถือ ถือว่า เห็นแก่องค์กรทั้งหลาย ชี้นำแบ่งปันมุมมองให้ท่านได้เลือกว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เป็นห่วงทางฝั่งลูกจ้างที่ควรจะได้อยู่ในจุดที่เขา เขาสบายใจได้ เขาสบายใจได้นะครับ หากแค่ความเป็นธรรมยังทำไม่ได้นะครับ แค่ความเป็นธรรมยังทำไม่ได้นะ ถามเจ้าของและผู้บริหารทั้งหลายเลยว่าท่านจะเอาสิทธิ์อะไรไปร้องขอให้ลูกจ้างเอาศักยภาพมาทุ่มเทให้กับองค์กรของท่าน แค่ความเป็นธรรมยังให้ไม่ได้ ท่านจะไปร้องอะไรจากเขา เพราะด้วยความเป็นจริงพวกเขาแค่ยังไม่มีที่ไปเท่านั้นเองจึงมาขอประคองชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆก่อนเท่านั้นเอง ท่านเป็นแค่ทางผ่าน ท่านเป็นแค่ทางผ่าน มีค่าแค่นั้นนะครับ นี่คือความจริง บาดใจไหม บาดใจอะผมก็ต้องพูดตรงนะ มันแค่นั้นนะ ท่านมีค่าแค่นั้นในสายตาลูกจ้างทั้งหลายแค่นั้นเองนะครับ เขาไม่มีที่ไปแค่นั้นเอง องค์กรต้องเลือกทางเดินของตนว่า จะอยู่แบบเปลือกที่เปลือกไม้ที่ไร้ชีวิตรอเวลาผุพังนะครับ หรือจะก่อร่างสร้างองค์กรที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการต่อสู้ในยุคธุรกิจโหดร้ายอย่างทุกวันนี้นะครับ นักการเมืองเขาไม่ได้มาสนใจอยู่แล้วครับ ไม่ได้ว่านะ อันนี้พูดตรงนะ ไม่ได้สนใจแล้วครับ ดูชีวิตทุกวันนี้ก็มี hidden agenda กันเยอะแยะไปหมดเลยวาระซ่อนเร้นว่าเข้ามาทำไมกันนะฮะ จะมีสักคนไหมที่พูดถึงว่าข้าพเจ้าจะทุ่มเทชีวิตเพื่อพัฒนาองค์กรทั้งหลาย ธุรกิจทั้งหลายให้อยู่รอดปลอดภัย คนมีงานทำ มี มีใครจะพูดถึงขนาดนั้นแล้ว ผมเห็นว่าณตอนนี้ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี อย่าไปคาดหวังเลยครับ อย่าไปคาดหวังกับเขานะครับ สู้ด้วยตัวเองดีกว่านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้องค์กรทั้งหลายหันมากลับมาให้เกียรติพนักงานนะครับ และสร้างวิถีแห่งความผูกพันเพื่อดึงดูดให้พนักงานอยู่กับองค์กรเป็นนานๆนะครับ เพราะนั่นคือทางแห่งการอยู่รอดในยุคสมัยข้างหน้านะครับ ถ้าไม่ทำก็เตรียมหาที่ landing ดีๆสำหรับจุดจบขององค์กรท่านว่ามันจะจบยังไงนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังอีกครั้งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆองค์กร มีส่วนช่วยพัฒนามุมมองของท่านต่อการพัฒนาองค์กรแบบยั่งยืนนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม